มาบ้านเพื่อนจ้ะ เดินกลับบ้านแล้วจะไปขึ้นรถเมล์
ขึ้นรถราง
ขึ้นรถรางค่ะ ดูบรรยากาศสิเนี่ย เพื่อนเดินมาส่ง ไปนั่งทำตัดต่อ วิดีโอกันจนมืดค่ำ
เดินมาส่งเพราะว่ามืดแล้ว
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยรู้เส้นทาง <laughs> เดี๋ยวจะหลง เนี่ยค่ะ ในยามวิกาล ของเมืองเยอรมันนี รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็สวยนะตัวเอง
อืม แสงไฟ
คือ เดินเหมือนแบบว่าคุยเหมือนหอบ เพราะว่ารีบเดินจ้ำเดี๋ยวจะไม่ทันรถใช่ไหม
อืม
เพราะว่ารถจะมาเป็นเวลา เดี๋ยวถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยมันจะประมาณ20 นาทีมาทันนะ
หนูไม่รู้ว่า 46หรือ52อะไรเงี้ยไม่แน่ใจอ่ะพี่
ถ้ามาตรงเวลาก็จะได้ขึ้นรถ ถ้าสมมุติว่ามาแล้ว รถหมายถึงว่า20นาทีออกทีหรือว่า25นาทีออกทีตัวเองยังไม่รู้ใช่ไหม
เออ15นาที
แต่ว่า
จะมาตรงเนี้ยทุก15นาทีอ่ะ
อ๋อใช่บางทีก็20นะบางวันอะถ้ามันเป็นช่วงกลางคืนตัวเอง
อ่าใช่ อัพถ้า2 ทุ่มไปแล้วอาจจะช้าลง
ถ้าสมมุติมาแล้วแบบมาถึงเนี้ยรถออกปุ๊บเนี้ย ถ้าเราไม่เก็บตาราง เซฟตารางเวลารถไว้เนี่ย
อืม รอนาน
รอนาน
อืม
แล้วยิ่งถ้าเกิดหน้าหิมะตกนะ โอ้โหถ้าไม่มีถุงมือถุงเท้าดีๆนะพี่น้อง
อืม
หนาวแบบรอรถปากสั่นเลยเคยละ
<chuckles>
เคยมาบ้านเขาเนี่ย แล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เนี่ย
ที่พี่ หลงหรืออะไรเนี่ย
พี่ไปนั่งฝั่งโน้นไงพี่นั่งผิ
นั่งผิดฝั่งใช่ไหม
ดทาง
ไฟเขียวจับคนแก่เดินหน่อยเพราะคนแก่ถ่ายวิดีโอ
นั่งผิดฝั่ง
เดี๋ยว คนแก่
ก็ภาพมันไม่เร็วเกินไปเหรอพี่ ภาพเดินเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดู ถ้าเร็วไปก็ คนดูก็จะตาลาย
นี่ไงมาพอดีเลย
อุ้ย
พันเนี่ยเหรอ ต้องมีเพลงนี้ด้วยใช่ไหม ไปกัน แต่ผมทำงาน รีบทำงานรีบกลับเลยครับ
บรรยากาศตอนค่ำคืนค่ะ รถเอามาทิ้งกลางทางค่ะ
1,000
ต้องเดินกลับบ้านประมาณ ถ้าเป็นบ้านเราก็
เดี๋ยวก็ผ่านทาง ก็
3 ป้ายรถเมล์นะคะ
ยาวๆยาวๆนะคะ
2ป้ายรถเมล์ประมาณ
พี่เก่งก็ เดินกลับดีๆนะคะ ออกกำลังกายผ่ามพามนะคะจากพี่เก่ง
ใคร
ตกรถโดนเขาไล่ลงจากรถเฉยเลยพี่เก่งเลย
พี่กำลังเอาอีก
แล้วก็แม่รถก็บอกว่าแม่รถก็ให้ลิงจักจักมานะคะแล้วก็บ้านคุณยูมานะคะ พี่เก่งก็บอกมาเราเดินเป็นเพื่อนครับผ่ามพาม แล้วก็
เขา
แม่รถก็หัวใจพลังบวกมานะคะแล้วก็ออฟก็ ออฟฟินเนอร์ก็ให้ เอ้ยแล้วก็ โอ๊ยแม่รถทักทายแม่รถเนาะแล้วก็หัวใจพลังบวกมา พี่เก่งก็แม่รถไอ้แม่รถสวัสดีนะคะ
เดินเลย
พี่ติ๋วสวัสดีค่ะลิศลาสวัสดีนะคะจากพี่ติ๋วขอบคุณนะคะพี่ติ๋ว
ไป
<coughs> แล้วก็สวัสดีทุกคนที่น่ารักนะคะจากพี่ติ๋วนะคะแล้วก็
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ติ๋วก็สวัสดีเก่งๆนะคะสวัสดีนะสวัสดีออฟด้วยนะคะจากพี่ติ๋วนะคะแล้วก็สวัสดีพี่เก่งนะคะเก่งสวัสดีนะคะแล้วก็พี่ติ๋วบอก love 25ขอบคุณนะคะพี่ติ๋วขอบคุณมากๆนะคะ
ตอนนี้นะก็น่าจะประมาณ 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งไม่มีนาฬิกา
ทำไมมันมืดตื่นนะ มืดมืดตื่นมืดตื่นเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้มัน คนละกล้องนะคะ
อ๋อเอาใส่ในกระเป๋า ไม่น่าแล้วทำไมมืดเอาใส่ในกระเป๋า
พอดีพี่เอาอีกเครื่องหนึ่ง
พี่ติวก็แม่รถดีจ้านะคะสวัสดีค่ะพี่จอยก็โอ้ยมาช้าวิ่งจนหัว อะไรนี่วิ่งโอ้ยมาช้าวะสันดิ วิ่งจนหัวไอเวียนหัว ไม่ไป พี่จอยพี่ไม่ว่าเด้อใครบ้างก็มานะคะใครบ้างก็มา เพราะว่าจีก็ไม่ค่อยได้ไปหาเนาะเพราะว่าจีก็ทำงานแต่จีจะไปนู่นนะเสาร์อาทิตย์นู่น
ใครว่างก็มา
เสาร์อาทิตย์จีว่า อัดคลิปไปด้วยใช่ไหมนะ
<laughs> เห็น
อัดคลิปไปด้วย
อัด
ตกรถว่าโดนเขาไล่ว่าอย่างนี้
ได้น้องจีได้น้องจีมาเดินเพื่อนร่วมทางกลับบ้าน
ใช่ มีจีมีน้องต้นน้องตองเนาะแล้วก็มีแม่เล็กมีพี่หมอมีแม่มีทุกคนเลยพี่เก่งมี พี่ติ๋ว พี่จอยนะคะ ช่วยนี่เห็นไหมผู้บ่าวปั่นจักรยานอยู่นะเห็นไหมนะ
<laughs> ถ้าเกิดใครฉุดพี่ก็ช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวช่วยกัน ช่วยลุม
น้องจีดูที่เนี่ยไอ้โรงเบียร์เนี่ยแต่ว่าซูมไม่ได้นะ เคยเห็นไหม
โอ้ยทำไมมันโอ้โหโรงเบียร์เหรอ
ใช่ ลง
โอ้โหเอามาให้กินสัก
<chuckles>
ขวดเดียวก็พอ
มันไฟแสงสะท้อนอาจจะไม่เห็นก็ได้
เห็นอยู่นะจีเห็นอยู่กล้องในอีกกล้องหนึ่งอ่ะ
เนี่ยมัน
เห็นอยู่
ปกติถ้าไม่มีโควิดนะ ตรงเนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ต
อ๋อนี่เห็นไหมในที่สุดนี่ก็ไปอยู่ในคลิปของพี่เพนแล้วนะคะตอนนี้
<chuckles> เนี่ยค่ะ มาร่วมคุยกัน
เพนตกรถนะคะพี่เพนโดนไล่ลงจากรถนะคะ
<chuckles> เนี่ย ตรงเนี้ยจะมีคอนเสิร์ตทุกปีเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดอ่ะ มันเป็นโรงเบียร์ที่เขา
ใช่ไหม
ผลิตเอง เดี๋ยวพี่ก็ถึงบ้านแล้ว เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันมีรถสายอื่นนะมันมาจอดหน้าบ้านพี่นะเห็นไหม ถึงบ้านแล้วเนี่ย
เออ รถสายนั้นถึงก่อนพี่เพนยังไม่ถึงเลย
แต่ว่าเนี่ยสายสุดท้ายแล้วล่ะ พี่ถึงแล้วล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่ปิดคลิปวิดีโอก่อน
ในที่สุดจีก็เอาลงวันไหนบอกจีด้วยนะ
<chuckles>
<laughs> จีจะรีบไปก่อนเพื่อนเลย นี่จีอยู่ในนั้นด้วยจีมาเดินเป็นเพื่อนนะคะ
<chuckles> ขอบคุณทุกคนนะคะ
เดิน
ที่มาเดินเป็นเพื่อน ถึงบ้านเลยแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวพี่จะ แล้วไงถ้าเกิดว่าไง เดี๋ยวเอาพี่ลงด้วยนะ เพราะว่าถึงบ้านแล้ว จะคุยเสียงดัง คนข้างๆบ้านนอนนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ปิดไอ้นี่ก่อน
โอเคค่ะ
วิดีโอกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยมาเดินเป็นเพื่อน